สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกันกับงานรีวิวเสื้อทีมนะคะ เป็นเสื้อฟุตบอลนั่นเองค่ะ เสื้อทีม เสื้อฟุตบอล เสื้อกลุ่ม เสื้อแก๊งนะคะ มาจากทีมงานของตั้งใจค้าส่งนั่นเองนะคะ แล้วก็ลวดลายสีสันครบทุกสีเลยค่ะ มาครบทุกแม่สีเลยก็ขอบคุณมากๆนะคะ ทีมงานตั้งใจค้าส่งนะคะ เสื้อเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็น่าจะเอาไปส่งให้วันนี้มั้งคะ น่าจะนะคะ แอดมินก็เอาไปส่งให้ที่สนามบอลเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูงานนะคะว่ากราฟิกทั้งตัวเป็นยังไงบ้างค่ะ เพราะว่าสวยคมชัดทั้งตัวเลยค่ะ เป็นงานกราฟิกทั้งตัวเลยค่ะ งานเสื้อวันนี้นะคะจะเป็นเสื้อคอวีค่ะ ที่คอนะคะเริ่มจากสีก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะที่เห็นในกล้องนะคะ รวมไปถึงบริเวณบ่าลงมานะคะ ก็จะมีโลโก้ ยามาฮ่านะคะ แล้วก็เป็นลายของเสื้อที่เป็นลายพิเศษนะคะ ก็จะเป็นสีน้ำเงินเช่นกันค่ะ แล้วก็ตัวเด่นสุดๆของเสื้อเลยก็คือสีสันของเสื้อที่ให้ดูตอนนี้นะคะ เหมือนเป็นสีลายที่เมื่อก่อนจะฮิตมากๆนะคะ เป็นลายเหมือนลายของ จำชื่อไม่ได้เมื่อก่อนจะฮิตมากนะคะ แต่ตอนนี้ก็ยังใส่ได้อยู่แล้วก็เด่นมากนะคะสำหรับเสื้อทีมที่ลูกค้าสามารถออกแบบได้ทั้งตัวเลยค่ะ ด้านหน้าด้านหลัง ได้ทั้งตัวนะคะ มาดูด้านหน้ากันนะคะ กับทีมตั้งใจค้าส่งนะคะ โลโก้เขาสวยคมชัดอยู่แล้วนะคะ เห็นชัดเจนค่ะ ตั้งใจค้าส่ง แล้วก็ด้านข้างนะคะ จะเป็นเบอร์ของนักเตะค่ะ ตัวนี้เป็นเบอร์ 99 นะคะ อีกตัวหนึ่งก็คือเบอร์ 45 นั่นเองค่ะ นี่ ที่แขนเสื้อนะคะ สามารถใส่สปอนเซอร์ได้ข้างหนึ่งใส่เป็น Starbucks นะคะ แล้วก็อีกข้างหนึ่งก็คือใส่เป็นสนามศุภชุดกีฬาของเรานั่นเอง อยู่ตรงนี้นะคะ แขนเสื้อ เนี่ยค่ะ โลโก้ของเราก็จะเป็นสีส้มๆหน่อยนะคะ โลโก้สนามศุภนะคะ แล้วก็ ตรงกลางนะคะก็จะเป็นน่าจะเป็นสปอนเซอร์ใหญ่ใจดีนะคะ EMEC นะคะ Electric System Provider นะคะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับสปอนเซอร์ใหญ่ใจดี ขอบคุณแทนลูกค้าไปเลย ส่วนด้านหลังนะคะ มาดูงานด้านหลังกัน ด้านหลังก็จะมีชื่อทีมนะคะ จะเป็นตั้งใจค้าส่ง ตัวฟอนต์นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ค่ะ อย่างของทีมนี้นะคะ ฟอนต์เขาก็จะเป็นเล่นเป็นโทนสีทองนะคะ แล้วก็เบอร์ค่ะ เบอร์นักเตะ ด้านหน้าก็มีเบอร์ ด้านหลังก็มีเบอร์ อันนี้ก็จะใหญ่เต็มชัดชัดเจนเลยนะคะ อันนี้ตัวนี้จะเป็นเบอร์ 41 และด้านล่างก็น่าจะเป็นสปอนเซอร์ใหญ่ใจดีเช่นกันนะคะ ลุงต๋องโรงไม้ 110 นะคะ อยู่เพชรเกษม 110 แล้วนี่เอง ใครที่สนใจอยากไป จับจ่ายใช้สอยซื้อของกินนะคะ หรือว่า <laughs> ซื้อของอะไรก็แล้วแต่ก็ลองไปดูที่โรงไม้ 110 นะคะ ด้านหลังก็สวยนะคะ เพราะว่าเป็นลายสีสัน เห็นชัดๆเหมือนกับด้านหน้าเลยค่ะ แล้วก็เล่นเด่นด้วยสีทองนะคะ ลายเสื้อไม่ซ้ำใครแน่นอนค่ะ ลูกค้าออกแบบเอง แล้วก็ก่อนจะผลิตนะคะ เราจะมีการให้แก้แบบนะคะ ที่ลูกค้าสามารถ ดูแบบก่อนแล้วก็ค่อยแก้ไข แจ้งแก้ไขได้นะคะ ว่าอยากแก้ไขเพิ่มเติมตรงไหนนะคะ ก็สามารถแจ้งได้เลย แจ้งกับแอดมินได้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับทีมงานตั้งใจค้าส่งนะคะสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณมากๆนะคะ ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ